นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่ออกมาแล้ว หลังจากเข้าไปประชุมกันอยู่ที่บ้าน ลุงพล เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่
เรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาที่บ้านลุงพลครับ
เจ้าหน้าที่จะกลับแล้ว เจ้าหน้าที่นี้กรมป่าไม้
ตอนนี้ความเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้กำลังเดินมารับเรียกแล้วครับ
ตอนนี้นะคะก็ไปคุยกับป่าไม้นะคะว่าจะยังไง
ไป ตามไป เราก็ตามไปกับเขาด้วยตอมเอ้ย โอ้ย ไปแล้ว เขาไปแล้ว เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปแล้ว ออกไปแล้ว ลุงพลยังไม่ออกมา นักข่าวก็ตามติดเลย โอ้ ไม่รู้กี่ช่อง อ้าว อ้าว ไป แห่กันไป ตามติดกันไป
ไปที่กรมป่าไม้แน่นอนเนาะนี่เนาะ
เออ แห่กันไป
รถกันไปหมดแล้ว
โอ้ย โอ้ย ป่าไม้บ้านเราบ้านกกตูม
นะคะ สวัสดี เดี๋ยวก่อนเข้าชมด้วยนะคะ
ป่าไม้บ้านเฮาเนาะตอม
ไอ้ต๊อกเมื่อกี้อะ
ต๊อกกับบักต่อ
เขาจะไปกรมป่าไม้เหรอ
ไปแล้ว จะแห่กันไปกรมป่าไม้หมดแล้ว พวกนักข่าว ไปแล้วนี่ อ้าว แห่กันไปแล้ว ไปกรมป่าไม้ เราจะไปบ้านผู้ใหญ่ดีกว่า อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เราจะไปบ้านผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้ ไปบ้านผู้ใหญ่นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม